ดูดวงชาวราศีกันย์ ตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมครับผมดวงชะตานี้ไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้นขอรวยอย่างเดียว ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าหมอซันแนะนำก่อนแนะนำให้ท่านพบนะผมพระผงไพลีพินาศอันนี้วัดบวรนะครับผมครับหรือว่าท่านจะลองหาดูก็ได้นะ ซื้อกับหมอซัน250บาทหมอซันสะสมไว้เยอะมาก นะผมนะวัดบวรนะผม นะผม250บาทนะผมเขาเชื่อว่าอะไรเขาเรียกว่า ไพลีพินาศนะผมขออนุญาตลิ้นพันกันครับไพลีพินาศนะผม ไพลีพินาศเขาเชื่อว่าการแก้อาถรรพ์เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง นะผมเข้ามาประเดประดังศัตรูของท่านจะพังพินาศให้ท่านพบติดตัวไว้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมครับลองหาข้อมูลดูนะผมเกี่ยวกับพระไพลีพินาศ นะผมศัตรูพังพินาศกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรับไปเองนะผมเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ ผมแล้วเรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องราวเร้นลับนะผมมาลายหายไปสิ้นแต่มันมาลายหายไปสิ้นไหม 100% มันก็คงไม่ นะผมแต่ว่าพบเอาไว้ป้องกันนั่นเองป้องกันติดตัวป้องกันพวกผีปีศาจสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความเชื่อ250บาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 นะผมสวยทุกองค์นะจ๊ะ นะครับผม นะผมมาดูกันดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดาบสองไขว้นะผมชาวราศีกันย์ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จเดอะซันบังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามาตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์สิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นพระราชาถือดาบอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้มองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นด้วยบุญกุศลวาสนาการที่ท่านจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรอง ดวงชะตานี้ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์เพราะฉะนั้นโอกาสทองเข้ามาไม่เอาเลยครับ ใครให้อะไรมาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเอางานเข้าก็ทำสิครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านเป็นหนึ่งเป็นไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งดวงโจรเข้ามาประเดประดังเพราะฉะนั้นนะผมถ้าดวงโจรนี่เลยพบเหรียญนี่ก่อน นะผมเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะผมซ้ายมือท่านจับที่เข่าขวาเป็นสมาธินะผมเขาเรียกเหรียญแก้กรรมถ้าตกตำแหน่งดวงโจร <laughs> เปิดขึ้นมาพอดี เพราะฉะนั้น250บาทนะครับส่งฟรีนะจ๊ะทักไลน์มา sunny4289 นะผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหมอซันนะบางคนทำไมกลัวจังหมอซันก็ยังงงเหมือนกัน นะกลัวว่าหมอซันยังไม่ส่งของให้ <laughs> งงเหมือนกัน นะผมไม่ต้องกลัวครับผมจะกลัวทำไมนะผมหมอซันไม่คุ้มหรอก นะ250บาท นะผมหมอซันเพียงแค่แบ่งเป็นสะพานบุญเป็นอาชีพของหมอซันหมอดู <laughs> ขายพระ นะผมเป็นอาชีพหมอดูนะผมก็เหมือนจ่ายยาอันนี้เป็นอันนี้เอาพระปางนี้ไปนะครับโอนตกตำแหน่งไม่ดีหมอซันบอกเอาพระปางนาคปกไปแล้วเหมือนกับเป็นคนจ่ายยาแล้วผมเป็นคนเป็นเหมือนแบบถ้าเป็นหมอก็แล้วผมไปหาหมอหมอตกตำแหน่ง ไม่สบายปวดหัวก็จ่ายพาราแต่ถ้ามาหาหมอซันหมอซันก็บอกเอาพระปางสะดุ้งมารไป ครับผมพระปางไพรีพินาศไปครับผมพระปางประทานพรไปก็ตกตำแหน่งแบบไม่มีโชคลาภกับเขาเลยขอพรเทวดาเทวดาอำนวยโชคอำนวยชัยอำนวยโชคให้แล้วผมมาดูดวงกันต่อแล้วผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพทุ่งข้าวเหลืองอรามเหลือกินเหลือใช้หันคู่เกิดความแจ่มชื่นหัวใจพองโตแล้วผมดวงชะตาให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตามีเกณฑ์ชะตาได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัว นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการชิงไหวชิงพริบปัญหาต่างๆปีศาจหมู่มารเข้ามารุมเร้านะผมถ้าท่านเจอปีศาจหมู่มารท่านก็หลบหลีกซ่อนเร้นเราไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจใครใดทั้งสิ้นนับอยู่ของเราก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเป็นแค่ลมเป็นแค่อากาศไปสนใจทำไม เพราะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจากคนอายุน้อยกว่า นำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้รื่นเริงสังสรรค์เกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา The Star ส่องแสงมนต์จันทราเทน้ำถูธรณีกรวดน้ำคว่ำขันดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดีสองเหรียญบังเกิดขึ้นอาจจะเกิดอารมณ์เกิดอาการสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาเพราะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรค่อยๆทำไปใช้ชีวิตให้มีความสุขค่อยๆไปนะผมลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่น นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับถ้าใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะ sunny4289 นะครับ1ดวงดูดวงนะผมไม่มีคำถามก็พิมพ์มาเลยการงานการเงินความรักอาจารย์นะครับ4นาทีหมอซันส่งคลิปให้นะครับแจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากสำคัญนะจ๊ะส่งมาด้วยด้วย นะผมขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ